ครับน้อมกราบนมัสการนะครับ พระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ กำลังรับชมรับฟังตอนนี้ มื้อนี้ก็บ่ได้ เป็นผู้อื่นผู้ไกล <laughs> เป็นลูกในวันหวานในสวนนะครับเนาะ สิพาพี่พาน้องนี่เว้าถึงงัวธนู คู่หนาน้อยบางคนก็เอิ้น เว้าถึงงัวธนู แต่ตำรับตำราหม่องอื่นก็ฮู้นะครับ อ่ามื้อนี้ก็สิขออนุญาตครูบาอาจารย์หรือว่า อ่าสำหรับทั้งเพื่อนมิตรสหายทุกท่านที่บอกถึงงัวธนูอ่าอีกตำรับหนึ่งก็คืองัวธนูของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจริญฐานายุตโต อ่าที่มีอานุภาพมากมายกายกองที่ได้เห็นกับหูกับตา มื้อนี้ก็สิได้เว้าเรื่องงัวธนูสมัยก่อนดั้งเดิมของหลวงพ่อเป็นลักษณะใดนะครับ ดั้งเดิมนะครับของหลวงพ่อสิเป็นลักษณะลักษณะที่เป็นการปั้นด้วยคังเอ่อหรือคังไม้พุทราบ้านเฮาเอิ้นไม้บักทัน เป็นหยังคือปั้นด้วยไม้บักทันไปถามหลวงพ่อล่ะหลวงพ่อเป็นหยังคือเอาไม้เอาคังไม้บักทันซี้ไปทางทิศตะวันออกมาปั้น หลวงพ่อเลยบอกว่าการสิปั้นด้วยไม้บักทันมันเป็นไม้มงคลเป็นไม้หายากคังนั้นหายากเป็นไม้ที่มีความอาถรรพ์ ตะวันออกหมายถึงสอดไปหมดคำว่าสอดหมายถึงว่าการทะลุปลุโปร่ง การเอาไม้บักทันเฮ็ดหมายถึงว่ามันทันกินทันใช้ทันคนทันเงินทันทองทันแก้วแหวนเงินทองทุกสิ่งทุกอย่าง คันเอางัวธนูไปไว้เฮียนไว้ซานนั่นบ่ได้กันแต่ภูตผีปีศาจ มันซอยให้คนในเฮือนในซานนี่นะได้อยู่ซุ่มกินเย็น อ่าพาไทเฮียนไทซานนี่ค้าขายร่ำรวย พาไทเฮียนไทซานนี่แคล้วคลาดปลอดภัย พาไทเฮียนไทซานนี่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และสุดท้ายกันผีกันสางกันคุณใส่คนใส่บ่ท้องอ่าคนลองบ่เข้านี่คือรุ่นแรกครับนี่คือหลวงพ่อใกล้ๆครับ รุ่นแรกจะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องเออนี่ อันนี้ออกทัดหนึ่งมันโดนแน่นะครับโดนแน่บนเขาอ่าเป็นไม้ไม้เป็นบักทันที่หายากจักหน่อยนะครับรุ่นนี้ได้มาอีกทอดหนึ่งของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เวลาไปเสียบ้านหรือว่าไปกันบ้านอ่ากันผีกันปอบอ่ามักจะเอางวดธนูใส่ในค่ายแล้วก็สิแกงน้ำว่นน้ำว่นให้คนที่ถือใส่กินอ่าคนที่ถือคุณใส่กิน คนที่ถือของนี่กิน คนนั้นก็จะหากออกมาหรืออาเจียนออกมานะครับให้เห็นกับหูกับตารุ่นนี้นี่เป็นรุ่นแรกนะครับที่หายากเติบมีพุทธานุภาพที่เก่งนะครับอันนี้คืองัวธนู และต่อมานะครับ ก็มีการสร้างอ่าการสร้างเป็นรุ่น ควายธนูนะครับเป็นตัวน้อยๆนะครับโต โตนี่แกเก่งนะเก่งยังไงอ่าเก่งนี่สามารถว่า สามารถเข้าไปเทียมจิตเทียมใจคนได้เลย รุ่นนี้เนี่ยคันไผเอาไปนี่คือ จากตัวน้อยๆที่เป็นโตใหญ่ขึ้นเดี๋ยวอาจจะเป็นรอบหลังค่อยสิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง เอ่อแต่แต่แต่ก็มีอยู่มีอยู่รถนะครับเพราะว่ามัน ก็เอาไปติดไว้หน้ารถเพราะว่าเวลาการเดินทาง การเดินทางไปไสมาไสเนี่ยเฮาก็บ่รู้ว่าเส้นทางที่เฮาสิไปเนี่ยมันมีอิหยังบ่ เส้นทางที่เฮาสิไปนี่เฮาบ่รู้เด้เออว่าสิมีอ่าสิ่งที่เอ่อบ่ดีภูตผีปีศาจมันสิขึ้นมาเทิงรถเทิงลานำเฮา เฮาก็เลยเอาติดรถติดลาไปเฮาเชื่อว่า อ่างัวธนูหรือว่าควายธนูนี่ของพระเดชพระคุณของหลวงพ่อที่เฮา เคารพศรัทธาอยู่นี่นะป้องกันแคล้วคลาดได้ก็ได้อีหลีนะครับเนาะอ่าเป็นน้ำบุญ และถัดมาแล้วก็จะมีการสร้างงัวธนู เป็นเนื้อ อ่าโลหะเนื้อเงินเนื้อนวโลหะนะครับอ่าสร้างอ่าปีสองพันหกสิบสาม เป็นสร้างตัวใหญ่อันนี้เป็นเนื้อที่เนื้ออ่าเนื้อชนวน อ่ามวลสารที่เด็ดที่สุดนะครับที่ให้ความเคารพนับถือนะ มีอานุภาพมากมายก่ายกองทั้งองค์เล็กองค์น้อย อ่า มีครั้งหนึ่ง อ่าคนบูชาไป เป็นข้าราชการตำรวจ บูชาวัธนูไป อ่าเจ้าของก็เลี้ยงงัวอยู่บ้านคือกัน อ่าเลี้ยงงัวกะ จักโตนี่ละนะสองสามโตแล้วก็คำสั่งเจ้านายบอกว่าให้ไปม็อบที่กรุงเทพ งัวที่เลี้ยงไว้เนี่ย มันหาย เฮ็ดจังไดบาดนี้งัวที่หายอ่ะ กะโอ้ยโทรมาไปทั้งหมดกี่วันยี่สิบ ยี่สิบวันเนี่ยไปม็อบ งัวเสียอยู่ยี่สิบมื้อปรากฏว่าบ่เห็น ไปดูดวงไสก็บ่พ้อไปหาเขาเจ้าเขาส่งก็บ่เห็นเขาบอกว่ามีแต่ตายตายตายเห็นตั้งแต่เขียงเนี่ยแหละ ก็เลยตัดสินใจว่าโทรมาหาผม เออโทรมาว่าแอมอยู่ไสนั่นน่ะโทรผมก็อยู่บ้านผมนี่ล่ะแม่นหยังละอ้ายสิ โอ้ยงัวอ้ายเลี้ยงไว้มันเสีย เอ้าเสียจังไดบัดนี้อ้ายไปไสอ้ายไปม็อบ เอาไปม็อบติไปจักมื้อล่ะไปยี่สิบมื้องัวมันเสีย กลับมาบ่เห็นงัวเด้เนี่ยมันเสียเฮ็ดจังไดบัดนี้ว่าไอ้ได้บูชางัวธนูหลวงพ่อว่าได้บูชาไปไว้อืม พอบูชาไปแล้วปั๊บเฮ็ดจังไดติเอาน้ำมาขันหนึ่ง ฝานขมิ้นใส่เจ็ดฝานหวานหอมใส่เจ็ดฝานอธิษฐานอิติปิโสสามรอบอ่าเอิ้นหาหลวงพ่อเจริญฐานะยุตโต ให้ซอยเหลือในเด้องัวธนู แต่ให้ซอยเหลือในเด้อเดี๋ยวนี้งัวเสีย แล้วว่าให้เฮ็ดอยู่ผมก็เลยบอกว่าเฮ็ดอยู่สามมื้อมื้อแรกนี่ มื้อแรกให้อธิษฐานนะครับไปเอาน้ำพรมใส่คอก โอ้จังไดก็บ่เห็นน่ะไปดูดวงอีกเขาก็ว่าเสียแล้วบ่ย่างดอกอย่าไปเสีย มื้อสองก็เฮ็ดอีกเอ้ามื้อที่สามนี่ลองเฮ็ดดูหั่น ตัดสินใจไปเฮ็ดมื้อที่สามเอาน้ำมนต์ พรมคอก ปรากฏว่าบ่พอข้าวนี่ งัวนี่แล่นมาตั้งแต่ภูเนี่ยที่มันหายยี่สิบมื้อนี่ แล่นมาเข้าคอกเลย อันนี้บ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อเด้ครับงัวมันมาเองได้จังไดบุนี่ โอ้เป็นตาเงินตางอครับ มันมาเองของมันเข้าคอกเองจากนั้นเลยมากราบหาหลวงพ่อว่าหลวงพ่องัวที่มันเสียไปนี่ มันได้กลับมาแล้ว งัวธนูไปนำเอาหลวงพ่อว่าโอ้มันไปนำเอามันไปนำเอากัน รุ่นนี้นี่หายากครับอุสุภราชคำรุ่นนี้นะครับ อ่า อีกเรื่องที่สองเรื่องที่สองเกิดขึ้น เกิดขึ้นว่าจังไหนเจ๊ บูชางัวธนูไป ถ้าพูดดีก็มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ปกปักรักษาถ้าเว้าบ่ดีก็คือปากเจ้าของ มียายหนึ่งแซงงัวธนู ลูกสาวบูชาไปเจ้าของเป็นผู้แซง มันเป็นเพราะงัวอันนี้ล่ะอัปปีซี่กับโปซี่กับบานกูทุกข์กูยากกูนั่นมันเป็นงัวนอนอันนี้ล่ะที่กูเป็นจังซี่ ปรากฏว่าไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นงัวตัวนี้นะครับ งัวธนูไปตำเอา โว้ยหนูว่าตำปากคือตำใส่บุญไปตำเอา ล้มทั้งยืนครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มลูกสาวเขาได้พาผมไปเฮียน ไปเอางัวธนูตัวนี้กลับคืนมาพร้อม เพราะว่าอีหยังเพราะว่ามันเป็นเพราะงัวตัวนี้ โอ้ย กะมันเสียย้อนปากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วตัวนี้หันมีเนี่ยเจ้ารักสมรักษาตลอด เขาเจ้าบ่ถิ่มเขาเจ้าบ่ป๋าเขาเจ้าคุ้มครอง เขาเจ้าดูแลเขาเจ้ารักษาของซุมโมนี้นี่บ่มีพิษมีภัยแต่ว่าปากคนมันมีพิษมีภัย เออได้เอากลับขึ้นมาและเข้าโรงพยาบาลด้วยอ่า อีกท่านหนึ่งอ่าในฐานะที่ได้เว้าแล้ว อีกท่านหนึ่งก็เอาวัวธนูไป ไปรักสมรักษาเชื่อว่าคนเขมรเนี่ยที่มาใส่ อ่าเพราะว่ามีเรื่องกันเด้ มีเรื่องกัน อ่าการลงนายกการเอ่อ ลงนายกการพูดคุยกันประมาณนั้น เฉียดว่าเขาสิมาใส่เจ้าของอยู่ตลอด อ่าจักเขาใส่บ่ใส่บ่จักล่ะเอาเงินมาไปบูชางัวธนูให้ ปรากฏว่าบูชางัวธนูแล้ว อ่าตัวเองตัวเองก็ อ่าปกติอยู่เมียว่าผัวนี่มีอารมณ์แปลกๆเลยโทษใส่งัวธนูว่ามันเป็นย้อนงัวธนูนี่แหละ อ่าโทษใส่งัวธนูว่าเป็นงัวธนูนี่แหละที่เจ้าของเป็นจังซี่บ่ดีขึ้นอ้าว บูชาไปแล้วยังมาโทษอีกเอาเฮ็ดหยังเกิดขึ้น ก็สรุปแล้วว่าเอางัวตัวนี้น่ะเอ่อเมียงัวตัวนี้น่ะเอาไปใส่ที่ขออนุญาตครูบาอาจารย์เด้อ เอ่อเอาไปใส่ที่หม่องโถฉี่โถเยี่ยว รู้ไหมว่าอะไรมันเกิดขึ้น หลังจากที่ทำแล้วลูกตัวเองเอ่อได้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็บ้านเรือนตัวเองได้แตกขึ้น วุ่นวายขึ้นเพราะอะไร เพราะรู้เท่าไม่ถึงการอย่าไปทำอย่างนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีอยู่แล้วเขารักสมรักษาอยู่แล้ว วัวธนูนี้เป็นของพระพุทธเจ้าในครั้งหนึ่งเสวยชาติเป็น พระอุสุภราชค่ำของสมมาสัมพุทธเจ้าปลุกเสกด้วยพิธีของพระเถรานุเถระ คำคูณพูนผล เมื่อเฮ็ดดีก็มีโชคมีลาภเมื่อเฮ็ดบ่ดีก็สิ่งนั้นก็กลับคืนไป ถืกเจ้าของถืกลูกเจ้าของถืกผัวเจ้าของอันนี้คือเรื่องจริงนะครับอ่าอันนี้คือว่าพี่น้องฟังสำหรับหลายคนก็ถามว่า อาสิเลี้ยงจังไดนะครับก็ขอแนะนำว่าวันพระวันศีลพี่น้องก็เอาน้ำ อ่าแก้วหนึ่งหรือขันหนึ่งอ่าเอาหญ้าอาที่ใส่หญ้าคานะอย่างขี้ลายก็สามหรือเจ็ดขันบ่มีหญ้าก็เอาใส่ยอดกล้วยยอดอ้อยขึ้น ให้เลี้ยงเพิ่นบอกกล่าวเพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มันแต่เว้าง่ายบ่ได้เว้ายากคือคน เออให้ปกปักรักษาลูกหลานจะเป็นนอนดงนอนป่านอนไสก็แล้วแต่ให้พกติดโตไปนำ อยู่เฮียนอยู่ซ่านก็เอาไปนำจะค้าขายหงายมือก็เอาไปนำบอกกล่าวอยู่ตลอด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดอ่าของพระพุทธเจ้าวัตถุสิ่งนี้บ่แม่นวัตถุอันตรายอยู่ใสซุ่มเย็นอยู่ใสร่ำรวยอยู่ใสจักเจริญไปหน้าก็ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นในพุทธคุณเพราะ ด้านกลางของวัฒนูอันนี้เป็นมวลสารของไม้มงคลของดินมงคลของดินพระธาตุมงคลและตะกรุดที่เป็นมงคลที่ปลุกเสกขึ้นแล้ว นะอันนี้ก็ขอฝากพี่น้องเด้อเว้าสู่กันฟังเนาะเออนะครับมีความสุขความเจริญคันผู้ใดมีแล้วก็ขอให้ค้ำขอให้คูณให้มั่งมีดีได้ขอให้มีโชคขอให้มีลาภขอให้ได้เป็นเศรษฐีขอให้มั่งมีดีได้บารมีหลวงพ่อเจริญงัวอุสุภราชค่ำตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องเคารพนับถือขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขเจริญในหน้าที่การงานนะครับอันนี้คือเป็นของมงคลอย่างสูงล้ำครับอาอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดซับสไครบ์นะครับที่ได้มาบอกให้พี่ให้น้องฟังต่อไปครับขอบคุณครับ